เหนียวหนึบเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำมะม่วงเบากะปิหวานนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่สองสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ มะม่วงเบาหั่นตามชอบค่ะ หอมแดงซอยค่ะ มากน้อยนะคะ ตามชอบค่ะ พริกขี้หนูซอยชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะคะ น้ำตาลโตนดนะคะ ใช้อย่างดี เจ็ดช้อนโต๊ะค่ะ กะปิอย่างดีตาชั่งนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ แม่บ้านใช้ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็บีบีนะคะ ให้กะปิกับน้ำตาลเขาเข้ากันดีนะคะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือใช้น้ำตาลอย่างดี กะปิอย่างดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือแม่บ้านจะไม่เติมน้ำหรือเติมน้ำปลานะคะ เขาจะข้นแล้วก็เหนียวหนึบเลยนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูซอยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เพิ่มเติมพริกป่นตามชอบค่ะ กุ้งแห้งนะคะ แช่น้ำพอนิ่มแล้วก็ตำนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วนำมาตำหรือโขลกก็ได้นะคะ ให้พอหยาบๆแบบนี้นะคะ ใส่เยอะๆก็จะอร่อยดีนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อืม น้ำลายไหลเลยนะคะ เหนียวหนึบเลยนะคะ เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไปเตรียมส่วนของมะม่วงที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ถ้วยแล้วก็ตักเลยค่ะ ตักราดแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งโรยหน้านิดหน่อยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ลองชิมกันด้วยกันนะคะ อืม ต้องลองนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กะปิหวานของแม่บ้านรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นเหนียวหนึบเลยค่ะ แม่บ้านนำใส่กระปุกนะคะ ใส่แบบนี้แล้วก็นำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ จะเก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ นี่นะคะ สองสิ่งที่สำคัญของความอร่อยนะคะ กะปิกับน้ำตาลนะคะ แม่บ้านใช้อันนี้เลยค่ะ หาได้ไม่ยากค่ะ มีในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตามร้านทั่วไปนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยแซ่บนัวเข้มข้นเหนียวหนึบเลยนะคะ กะปิหวานสูตรของแม่บ้านสูตรนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามแม่บ้านจานโปรดนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ